มาฆบูชา วันที่พระบรมศาสดา ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ แก่เหล่าพระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ ผู้ทรงอภิญญา ล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา ที่มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย ณ เวรุวันมหาวิหาร ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม
คืนเพ็ญ พระจันทร์ลอยเด่นเจิดจ้า นบองค์พระศาสดา วันมาฆปุณณมี น้อมดวงใจส่งถึงพระชินสี ล่วงการผ่านไปสองพันกว่าปี โลกมีร่มเย็นเรื่อยมา พระพุทธองค์ได้ทรงประทานโอวาท
เป็นหลักพระศาสตร์แก่เหล่าพระอรหันต์ พันสองร้อยห้าสิบองค์ มุ่งตรงมาพร้อมเพรียงกันณเวฬุวันโดยมิได้นัดหมายทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ทรงมุ่งดับทุกโศกเข้าสู่นิพพานเป้าหมาย
มาฆบูชา
มาฆบูชา
มหาสมาคมใหญ่
มหาสมาคมใหญ่
พุทธบริษัทรวมใจ จุดโคมประทีปถวาย
มาฆบูชา มหาสมาคมใหญ่
พุทธบริษัทรวมใจ ปฏิบัติธรรมถวาย จุดโคมประทีปถวาย เป็นพุทธบูชา
ปฏิบัติธรรมถวาย เป็นพุทธบูชาา